สตรีมีครรภ์ได้7 เดือน และไข้ให้เป็นไปต่างๆ ให้ลงให้รากโลหิตก็ดี และให้ร้อนภายใน ให้เป็นไข้ไปต่างๆ ถ้าแก้ให้ทำตามโบราณเสียก่อน ท่านให้ทำบัตรสี่มุม2 ชั้น เอาแป้งคลึงท้องด้วยมนต์7 ที แล้วจึงเอาแป้งที่คลึงท้องนั้น มาปั้นเป็นรูปเสือตัวหนึ่ง รูปแร้งตัวหนึ่ง เอาข้าวสารรายตีนตอง จันแดง จันขาว ผัก3 สิ่ง ข้าวตอกดอกไม้ บูชาทิศประจิม 3 วันหาย ทิศประจิม ในวงเล็บ ตะวันตก สตรีมีครรภ์ได้8 เดือน และเป็นไข้ ท่านว่ามิพอเป็นไรนัก เพราะกุมารนั้นแก่กล้า จวนจะคลอดอยู่แล้ว ถ้าเป็นไข้ รำเพรำพัดต่างๆ ท่านให้ทำตามโบราณเสียก่อน ท่านให้ทำบัตรกลมหนึ่ง เอาแป้งคลึงท้องด้วยมนต์คาถา 7 ที แล้วจึงเอาแป้งที่คลึงท้องนั้น มาปั้นเป็นรูปม้าตัวหนึ่ง เอาข้าวสารลายตีนตอง ผัก2 สิ่ง ดอกไม้2 สิ่ง เอาใบมะม่วงรอง แป้งหอม ประพรมบูชา แล้วเอาไปส่งทิศอีสาน ในวงเล็บ ตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ต้นไม้ใหญ่ 3 วันหาย ถ้าไม่หายท่านให้แต่งยาขนาดนี้กิน ท่านให้เอาเม็ดผักกาด รากบัวหลวง ข้าวเหนียวกันยา บดด้วยน้ำซาวข้าว น้ำท่าก็ได้ กินหาย ถ้ายังไม่หาย ให้ดูยาท้ายเล่ม สตรีมีครรภ์ได้9 เดือน และเป็นไข้ สิ่งใดๆก็ดี ท่านว่ายังอยู่ในครรภ์รักษา แต่ว่ากุมารที่อยู่ในครรภ์นั้น แก่กล้าอยู่แล้ว ถ้าเป็นไข้ก็เป็นแต่ภายนอก เว้นไว้แต่เป็นไข้อหิวาตกโรค ถึงดังนั้นก็ดี ถ้าเป็นฝีเอกและฝีเอกตัดนั้น กุมารจึงจะอันตรธานก่อนมารดา ถ้ามิดังนั้น มารดาต้องกริตยาคมคุณไสย และกุมารที่อยู่ในครรภ์นั้นจึงจะตายก่อนมารดา ถึงจะตายก่อนมารดาก็จะพาเอามารดาไปด้วย ว่ายาเท่านี้ด้วยอุบัติเหตุแห่งกุศลกรรมของบุตรผู้นั้น ถ้าจะเป็นเหตุใดๆ ให้ทำตามโบราณเสียก่อน ท่านให้ทำบัตรกลมหนึ่ง 9 ชั้น ดุจบัตรพระเกศ เอาแป้งคลึงท้องด้วยคาถา เสกตามกำลังวัน แล้วจึงเสกน้ำรดด้วยคาถา8 คาบ แล้วจึงเอาแป้งที่คลึงท้องนั้นมาปั้นเป็นรูปสิงห์ตัวหนึ่ง รูปอีแร้งตัวหนึ่ง รูปครุฑตัวหนึ่ง เอาผักยำ7สิ่ง ดอกไม้7สิ่ง เอาใบมะม่วงกระร่อนรองบัตร เอาแป้ง เอากระแจะ เอาน้ำมันหอมประพรมบัตรบูชา แล้วจึงเอาไปส่งทิศอาคเนย์ ในวงเล็บตะวันออกเฉียงใต้ 3 วันหาย ถ้าไม่หายให้แต่งยาขนาดนี้กิน ท่านให้เอารากระหุ่งแดง ยางงิ้ว ขิงสด บดละลายน้ำแรมคืน กินหาย ถ้ายังไม่หาย ให้ดูยาท้ายเล่ม สตรีมีครรภ์ได้10 เดือน สตรีผู้นั้นเป็นคนโบราณ มีชาติอันสูง เทพยดาจุติลงมาปฏิสนธิในครรภ์ผู้นั้น ถ้าเป็นไข้ในอุทรสิ่งใดๆก็ดี ท่านให้ทำตามโบราณเสียก่อน ท่านให้ทำบัตรกลม3 ชั้น เอาแป้งคลึงท้องสวดด้วยคาถา แล้วจึงเอาแป้งคลึงท้องนั้นมาปั้นเป็นรูปสิงห์ตัวหนึ่ง รูปครุฑตัวหนึ่ง รูปแร้งหนึ่งตัว เอาผัก7สิ่งกับเครื่องมัทฉะ มังสะทั้งปวง แล้วเอาแป้งหอมน้ำมันหอมประพรม เอาธูปเทียนจุดบูชาจงดี เมื่อจะบูชาให้ว่าคาถาตามกำลังวัน บูชาแล้วจึงเอาไปส่งทิศบูรพา ในวงเล็บตะวันออก 3 วันหาย ถ้ายังไม่หายให้แต่งขนานอื่นกิน ในวงเล็บให้ดูท้ายเล่ม